ใช่
ถ้าเกิดตอนมีเป๊ปซี่อ่ะมีเป๊ปซี่อ่ะมันไม่ให้
เดี๋ยวเปิดดู
เปิดเลย
อืมเป็นไง
ดีไหม
ดีครับ มันก็เรียบเหมือนตู้เย็นน่ะตู้เย็นเคลื่อนที่อ่ะ
ใช่เหมือนตู้เย็น
ครับมีเสียบลม
มีเสียบร่มมีใส่แก้วฮะ
ขายน้ำมันก๊าซด้วยเหรอ ขายน้ำมันก๊าซด้วยเหรอ
เปล่า ซื้อเขาซื้อ
อ๋อ
กิน
อ๋อ
ไม่ใช่น้ำมันก๊าซน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือนเก้า แต่น้ำผึ้งนะ
น้ำผึ้งทุกเดือน
150เนี่ย
เขาเรียกน้ำผึ้งทุกเดือน
ขวดละ 150สองขวด300เขาบอกว่าเป็นน้ำผึ้งตีตาของพิมพ์ริพายอ่ะ
อืม
คิดว่าจริงปะร้อยลิตรหนึ่ง150
ไม่
แบบแซ่ปะ
แบบแต่
แบบแซ่
เป็นใจปนน้ำตาล
เออ
เที่ยพิมพ์
น้ำตาลแพง
พี่พายมัน
ผสมน้ำ
อุ้ย
มันรวยได้นะ
มันทำธุรกิจมันรวย
ถามว่ารวยแล้วให้ก็คือดีนะคือบริจาคแผงโซลาร์เซลล์หรือไปช่วยที่ชนบท
ใช่ใช่ นั่นน่ะดีเขาทำดีเขาทำ
ใช่เราก็เลยอุดหนุนตอนแรกผมไม่สนใจนะมันทำดีแล้วได้ดี
เพราะว่าเขาไปทำแบบนั้นเหมือนบริจาคคนจนอะไรเงี้ยดีนะเขาทำดีเขาแบบเสริม
ใช่ครับ ใช่ ดีดี แล้วมันมีช่องหนึ่งชื่ออนุสรณ์โพธิ์ทองอ่ะลองไปดูสิ
หนุน ไม่ค่อยดัง
ไม่ค่อยดังแจกตังค์จริงแจกเป็นพันเลยอ่ะ เขาแจกจริงแล้วไปเลยเต้นแล้วไปเลย
เต้นแล้วไปเลย
เคยดูไหมครับลองไปพิมพ์มาแล้วกันนะถ้าอยากดูอะ คนเนี้ยดี
คนนี้ดีนะ
รวยแบบรวยแล้วมีน้ำใจอะรวยแล้วให้จริงรวยให้เป็นพันอ่ะ
แต่รวยแล้วให้อะดีสำหรับ
คือเขาอยากจะให้ชีวิตใหม่ว่ากันเถอะจากคนหนึงไปขายของอยากคนปวดขากลายเป็นนักกีฬาอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ เออ
อะไรประมาณนั้นนะ
อย่างนั้นดี
อย่างนั้นดีครับ
สนับสนุนคนจน
ครับ